รีวิว Nintendo Switch สอง สุดยอดเครื่องเกมพกพาแห่งปี สองพันยี่สิบห้า เหรอ ห่างหายจากการรีวิวเครื่องเกมไปนานเลยนะครับสำหรับวิดีโอของ Blognone ในคลิปนี้เรากลับมาแล้ว ซึ่งแน่นอนครั้งนี้เราไม่ได้รีวิวแค่ Switch สอง เท่านั้น แต่จะเปรียบเทียบกับบรรดา พี ซี Handheld ที่เขาว่าเป็นชนิดเครื่องเกมที่กำลังมาแรงในช่วงท้ายของคลิปด้วยนะครับ ตรงนี้ขอ disclaimer ไว้ก่อนว่าทุกเครื่องที่เห็นในคลิปนี้เนี่ยคนพากย์ออกเงินซื้อเองทั้งหมด แต่ก็อยากให้ลูกค้าเข้านะครับ พร้อมทำงานครับผมสำหรับ Nintendo Switch สอง นะครับ รอบนี้ถือว่าเป็นการอัปเกรดฮาร์ดแวร์จริงจังในรอบ แปด ปี ทุกองค์ประกอบดูพรีเมียม และใหญ่ขึ้นจากรุ่นแรก ยกระดับหน้าจอจาก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หกสิบ เฮิรตซ์ เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับ วี อาร์ อาร์ ต่อออกทีวีได้ความละเอียดสูงสุด สี่ เค หกสิบ เฮิรตซ์ แต่ไม่รองรับ วี อาร์ อาร์ นะ ทำไมวะ ด้าน Joy-Con สอง มาคราวนี้สามารถกลายเป็นเมาส์และมีขนาดใหญ่ขึ้นตามตัวเครื่อง แต่จุดที่ชอบที่สุดคือการเปลี่ยนจากการสไลด์เข้าสไลด์ออก เป็นแบบแม่เหล็กดูด แม่มันเท่จริงๆ ด้านประสิทธิภาพด้วยความที่มันเป็นเครื่องเกมที่ออกห่างกัน แปด ปี ความแรงจะก้าวกระโดดขนาดไหน ขอตัดภาพไปที่ footage ที่ใช้การ์ด capture อัดมาครับผม เริ่มกันที่เกมแรก The Legend of Zelda Tears of the Kingdom เวอร์ชัน Switch สอง ที่ต้องจ่ายเงินเพิ่มถ้าจะเล่นได้ฟินที่สุด ก่อนซื้อผมรู้สึกว่ามันเป็นการอัปเกรดที่ไม่ค่อยคุ้มนะ แต่พอได้เปิดเล่นเท่านั้นแหละ โอ้โห หกสิบ เฟรมนี่มันดีจริงๆ ภาพในเกมก็ไม่เบลอแล้ว รวมๆเล่นสนุกขึ้นมาก แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นการอัปเกรดที่ก้าวกระโดดเท่าไหร่ ในขณะที่เกมใหม่ออกพร้อมเครื่องอย่าง Mario Kart World ส่วนตัวรู้สึกว่าถ้าซื้อ bundle มาพร้อมเครื่องเนี่ยจัดว่าเป็นเกมที่คุ้มเกมหนึ่ง แต่ถ้าซื้อเครื่องมาเฉยๆ แล้วซื้อเกมนี้แยกต่างหาก ผมว่าราคามันแพงเกินไปหน่อย คือตัวเกมเนี่ยมันยังคงเป็น Mario Kart แบบที่เรารักนั่นแหละ เพิ่มเติมคือมีระบบเกมที่ลึกขึ้น ส่วนตัวชอบโหมด Knockout Tour เพราะว่ามันเป็นการแข่งรวดเดียวยาวๆ โหลดฉากครั้งเดียวมาหนึ่งเกม Battle Royale แต่ถึงแม้จะชอบมากแต่เล่นรอบนึงก็เมื่อยนิ้วสุดๆ ส่วนเกมเก่าที่ได้รับการอัปเกรดโดยไม่ต้องเพิ่มเงินนั้น ผมประทับใจ Pokemon Scarlet and Violet ที่สุดนะครับ ทั้งๆที่เป็นเกมที่ปรับแค่ frame rate แต่พอได้เล่นจริงๆแล้วอ่ะ มันเหมือนเติมเต็มประสบการณ์ที่ขาดหายไปจากเกมเวอร์ชัน Switch หนึ่ง คือเกมภาพคมขึ้น frame rate ดีขึ้นเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส แต่พวก texture เนี่ยยังหยาบเหมือนเดิมนะ มาดูเกมที่ port มาได้อย่างปาฏิหาริย์อย่าง The Witcher สาม กันบ้าง ใน Switch สอง เนี่ย ประสบการณ์มันจะได้ใกล้เคียงกับตอนเล่นบน พี เอส สี่ นะครับ ก็คือได้ สามสิบ เฟรมที่ค่อนข้างนิ่ง แต่คุณภาพ Texture ยังคงเหมือน Switch หนึ่ง ซึ่งเกมนี้นะครับ ถ้าเทียบกับ Steam Deck ผมพบว่า Steam Deck เนี่ยภาพสวยกว่า และดัน frame rate ได้เยอะกว่าพอควร แต่กลับกันใน Steam Deck เนี่ย ก็โหลดเข้าเกมช้ากว่า Switch สอง มากๆเลย เกมที่เล่นบน Switch สอง แล้วแย่ขึ้นก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มี เนี่ยผมให้เกมนี้เลย Dark Souls Remaster ตัวเกมเนี่ยมันยังเป็น สามสิบ เอฟ พี เอส เหมือน Switch หนึ่ง แหละ แต่ด้วยความที่หน้าจอของ Switch สอง เนี่ยมีอัตราการตอบสนองที่ต่ำกว่า ทำให้การเล่นเกมนี้แบบพกพาเนี่ยให้ผลที่ค่อนข้างเลวร้ายเลย เล่นไปสักพักเนี่ยรู้สึกปวดตาและเวียนหัวสุดๆ ทีนี้เรามาลองเปรียบเทียบกับ อาร์ โอ จี Ally Steam Deck และ Switch สอง กันบ้าง ว่าในงบเท่าๆกันเนี่ยผมแนะนำตัวไหน ตัวเลือกที่หนึ่งนะครับ ถ้าเป็นคนที่มี Switch หนึ่ง อยู่แล้ว และคุณซื้อเกมมาดองไว้เยอะ Switch สองเนี่ยถือเป็นคำตอบของคุณ เพราะแค่เอามาเล่นเซลดากับโปเกมอนได้ หกสิบ เฟรม ผมถือว่าเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่าสุดๆแล้ว แต่ถ้าคุณเป็นสาย พี ซี โดยเฉพาะกับ Steam ผมแนะนำ Steam Deck แม้ตอนนี้สเปคมันจะเริ่มเก่าแล้ว แต่เกมส่วนใหญ่ที่มีติ๊กสีเขียว และบรรดาเกมอินดี้สามารถเล่นได้จนจบแน่นอน ส่วนตัวชอบ Steam โอ เอส ที่สุดและในบรรดาเครื่องเกมพกพาทั้งหมด เพราะมันปรับแต่งได้เยอะ ลื่นไหลใช้งานง่าย และตัวเลือกที่ สาม นะครับสำหรับสาย พี ซี ที่ซื้อเกมในหลาย store นะครับ อันนี้ผมแนะนำ อาร์ โอ จี Ally นะครับ ยิ่งสมัคร พี ซี Game Pass ไว้ ผมว่ามันยิ่งคุ้ม แต่ข้อเสียหลักๆของมันคือ โอ เอส ที่เป็น Windows สิบเอ็ด และแบตเตอรี่ที่หมดไวนี่แหละ หวังว่า อาร์ โอ จี Xbox Ally เครื่องขาวนะครับจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้สักทีนะครับ ซึ่ง สองคำตอบหลังเนี่ย ผมว่ามันเป็นตัวเลือกเสริมสำหรับคนที่มี พี ซี อยู่แล้ว แต่แค่ต้องการเครื่องเกมสำรองไว้เล่นแก้ขัดตอนออกนอกบ้าน แต่ถ้าต้องการเครื่องเกมที่เป็นเครื่องเกมหลักเครื่องเดียวเนี่ย ผมว่า Switch สอง คือคำตอบที่ตอบโจทย์ที่สุดในตอนนี้ ผมว่าคลิปนี้ค่อนข้างยาวแล้วแหละ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ